Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
คิดแผนกลยุทธ์องค์กรด้วย TOWS Analysis สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ในสอง episode ที่แล้วนะครับ ผมก็พาทุกท่านเนี่ยไปทำความเข้าใจกับการ set Mission Vision แล้วก็ Value ขององค์กรนะครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยเนาะว่าองค์กรเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เนี่ยด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แต่องค์กรเราเนี่ย ก็ไม่ได้ทำธุรกิจอยู่คนเดียว ต้องมีการแข่งขันนะครับ มีคู่แข่งนะครับคำถามที่สำคัญก็คือว่าองค์กรของเราจะสามารถที่จะส่งมอบคุณค่าที่ดีที่สุดเอาชนะคู่แข่ง ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งก็นำมาซึ่งการตั้งแผนกลยุทธ์ หรือการคิด strategy นะครับ หรือบางคนเรียกว่า corporate strategy ของบริษัทหรือขององค์กร ใน episode นี้ผมจะพาไปเข้าใจแนวคิดของฝั่งตะวันตกกันก่อนนะครับ และใน episode หน้าผมจะพาไปรู้ถึงวิธีการคิดแผนกลยุทธ์ฝั่งของจีนคือของอาลีบาบาบ้างนะครับ โอเคนะครับ วิธีการคิดแผนกลยุทธ์วันนี้เนี่ยผมจะเอาโมเดลที่เรียกว่า TOWS Analysis มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนที่จะไปโมเดลนั้นเนี่ยผมจะพาไปรู้จักกับวิธีการคิดแผนกลยุทธ์อันหนึ่งที่ simple เรียบง่ายนะครับ คนที่เรียนธุรกิจมาเนี่ยเรียน บี บี เอ นะครับ เรียน บริหารธุรกิจเรียน เอ็ม บี เอ มานะครับ น่าจะผ่านวิธีการคิดแผนกลยุทธ์แบบนี้มาก่อน ก็คือสิ่งที่เรียกว่า SWOT Analysis SWOT นะครับ S W O T นะครับ เป็นตัวย่อมาจากคำภาษาอังกฤษทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ Strength นะครับ จุดแข็ง Weakness จุดอ่อน O Opportunity T Threat นะครับ หรือภัยคุกคาม นะครับ สี่ ตัวนี้เนี่ยแยกออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ตัวแปรประเภทที่ หนึ่ง เรียกว่า internal factor นะครับ internal คือภายในนะครับ ซึ่งก็คือจุดแข็งกับจุดอ่อนของตัวเรานั่นเองนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือเรียกว่า external factor หรือว่าตัวแปรภายนอกนะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวเราครับ ก็คือโอกาส opportunity กับภัยคุกคามหรือว่า threat นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย SWOT analysis เนี่ยนะครับ มันเป็น กรอบความคิดหรือเป็น framework ที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่ใช้ในการทำความรู้จักครับว่าสถานะปัจจุบัน ขององค์กรของเราเนี่ยนะครับเรามีจุดแข็งอะไร เราถนัดเรื่องอะไรหรือเราเก่งเรื่องอะไรนะครับและตัวเราเองนั้นมีจุดอ่อนเรื่องอะไรนะครับทำการวินิจฉัยเบื้องต้นกันก่อนนะครับถึงตัวของเรานะครับนอกจากวินิจฉัยเบื้องต้นในตัวของเราแล้วนะครับ SWOT Analysis เนี่ยก็คือให้ไปวินิจฉัยและทำความเข้าใจสถานการณ์ภายนอก ซึ่งก็คือโอกาสและภัยคุกคามนั่นเองนะครับด้วยการทำความเข้าใจทั้งภายในและภายนอกเนี่ยนะครับจะทำให้เราเองเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้มากขึ้น ครบรอบด้านทั้งตัวเราและเกี่ยวกับภายนอกก็คือเข้าใจเกี่ยวกับตลาดนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ย SWOT Analysis เนี่ยนะครับมันเป็น framework นะครับที่ทำให้เราแค่เข้าใจมันนะครับแต่เราเองเนี่ยอาจจะไปคิดต่อยอดต่อถึงวิธีการ execution หรือแผนกลยุทธ์ต่อไปเนี่ยได้ลำบากนะครับเลยเป็นที่มาที่ไปนะครับว่ามี professor นะครับที่ต่างประเทศนะครับก็คือเเป็น professor ที่มหาวิทยาลัยนะครับ ยู ซี แอล เอ นะครับมีการคิดต่อยอดครับว่า SWOT analysis เนี่ยถ้าจะเอามาต่อยอดต่อนะครับให้เอามาจับคู่กันนะครับชื่อของโมเดลนี้เรียกว่า TOWS Analysis นะครับ T O W S TOWS Analysis นะครับซึ่งจริงๆมันก็ย่อมาจากตัวของเอ่อ Threat Opportunity Weakness กับ Strength นั่นเองนะครับแต่วิธีการนะครับที่เอามาใช้คิดในการต่อยอดนี้เนี่ยใช้วิธีการจับคู่กันครับนะครับจับคู่ยังไงครับก็คือเอาตัวแปรภายในกับตัวแปรภายนอกมาจับคู่กันนะครับนั่นก็คือเอา strength นะครับอันขั้นที่หนึ่งนะครับเอา strength ไปจับคู่กับ opportunity นะครับว่าจุดแข็งของเรานะครับกับโอกาสที่อยู่ภายนอกเนี่ยนะครับมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่จะเอาจุดแข็งขององค์กรของเราเนี่ยไปสร้างศักยภาพนะครับให้ได้ดีกับโอกาสที่เกิดขึ้นในตลาดณตอนนี้นะครับ strength กับ opportunity นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับลองนึกดูสถานการณ์ช่วงนี้นะครับเรื่องโควิด สิบเก้า มันกำลังระบาดนะครับโอกาสคืออะไรครับโอกาสอาจจะเป็นว่าคนต้องเอ่อคนต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับคนต้องสั่งอาหารนะครับผ่านทาง food delivery นะครับเอ่อ strength นะครับถ้าองค์กรคุณนะครับคุณอาจจะมีเอ่อรถยานพาหนะในการจัดส่งเยอะนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดแข็งของคุณลองนึกดูซิว่ายานพาหนะที่คุณมีที่เป็นจุดแข็งของคุณกับ opportunity ตัวนี้คุณสามารถที่จะสร้างโปรเจกต์อะไรขึ้นมาได้บ้างเพื่อตอบโอกาสตัวนี้นะครับเป็นการจับ matching กันนะครับระหว่าง strength กับ opportunity นะครับด้วยการจับคู่กันแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณคิดต่อยอดถึง project new project นะครับหรือ action หรือกลยุทธ์ที่คุณจะสร้างขึ้นมา นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ได้นะครับอันนี้คือการจับคู่กันคู่ที่หนึ่ง นะครับคู่ที่สองครับก็คือ strength กับ threat นะครับก็คือจุดแข็งนะครับกับภัยคุกคามภายนอกนะครับลองนึกภาพดูนะครับว่าจุดแข็งของคุณแต่ละข้อนะครับสามารถไป ปิดนะครับไปจัดการกับภัยคุกคามภายนอกแต่ละข้ออย่างไรได้บ้าง นะครับลองนึกภาพดูนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับภัยคุกคามภายนอกนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นว่าเออภัยคุกคามช่วงนี้ก็คือสมมุติเออ คนเนี่ยนะครับพยายามกักตัวกันอยู่ที่บ้านด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับคนไม่ค่อยที่จะอยากออกไปเที่ยวเดินทางขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรแบบนี้อันนี้คือภัยคุกคามนะครับจากโควิด สิบเก้า นะครับแล้วจุดแข็งของคุณล่ะนะครับจุดแข็งของคุณคืออะไรนะครับจุดแข็งของคุณสามารถที่จะ ไป จัดการกับเทรดแต่ละข้อหรือเทรดที่เกิดขึ้นในตลาดได้หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้คือการจับคู่คู่ที่สอง นะครับคู่ที่สามครับเป็นการเอาปัจจัยภายในอีกตัวแปรหนึ่งนั่นก็คือ weakness นะครับจุดอ่อนของคุณนะครับจุดอ่อนนะครับไปจับคู่กับ opportunity นะครับลองคิดดูนะครับว่าจุดอ่อนของคุณแต่ละข้อนะครับ weakness เนี่ยนะครับเมื่อมันไปจับคู่กับ opportunity แต่ละอันเนี่ยนะครับมันมีโอกาสหรือเปล่าเนาะที่จะเอา opportunity หรือโอกาสในตลาดเนี่ยนะครับมาปิดจุดอ่อนของคุณแต่ละข้อนะครับคุณต้องสร้างโปรเจกต์อะไรขึ้นมาคุณต้อง take action อะไรนะครับที่จะทำให้ opportunity ตัวนั้นเนี่ยมันมากลบจุดอ่อนของคุณไปให้มิดได้เลย นะนะครับอันนี้เป็นการจับคู่ที่สามนะครับการจับคู่ที่สี่ครับก็คือเป็นการเอา weakness นะครับไปจับคู่กับ threat หรือภัยคุกคามภายนอกนะครับลองนึกภาพดูครับนะครับลองดูแต่ละข้อเลยนะครับว่า weakness ของคุณแต่ละข้อเนี่ยนะครับลองไปดูว่านะครับคุณสามารถที่จะหลีกหนีจากอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนและเป็นภัยคุกคามหลีกหนีจากเรื่องนั้นนะครับไม่ไปทำเรื่องนั้นหรือพยายามที่จะไม่ไปลงทุนในเรื่องนั้นๆได้นะครับอันนี้เป็น กรอบความคิดทั้งสี่ด้านนะครับลองนึกถึงเมทริกซ์นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นสี่กล่องก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับก็ด้วยการใช้โมเดลของ TOWS Analysis เนี่ยนะครับก็มันจะช่วยให้คุณนะครับสามารถที่จะคิดต่อยอดนะครับถึงแผนกลยุทธ์การเดินไปข้างหน้าขององค์กรคุณในปัจจุบันได้ นะครับ มาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ Strength นะครับ อันแรก strength หรือว่าจุดแข็งนะครับ เมื่อไปจับคู่กับ opportunity แล้วนะครับเอ่อมันจะมันจะเรียกว่านะครับ maxi maxi strategy นะครับ อาจจะเป็นชื่อเรียกนิดนึงไม่ต้องใส่ใจถึงวิธีถึงชื่อมันมากนะครับ แต่คือเป็นวิธีการที่เอากลยุทธ์ หรือเอาจุดแข็งของคุณเนี่ยไป maximize opportunity ไปขยายโอกาสนะครับ ลองดูจุดแข็งของคุณ ถ้าคุณสามารถเอาจุดแข็งของคุณไปทำในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันเป็นโอกาสของตลาดณตอนนี้หรือในอันใกล้ที่กำลังจะเข้ามาได้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการใช้จุดแข็งคุณต่อยอดกับตลาดได้ดีมากๆนะครับ อันที่สองครับ เอา strength ของคุณไปจับคู่กับ threat หรือภัยคุกคามภายนอก ลองดูเนาะว่าจุดแข็งของคุณมันไปลดภัยคุกคามภายนอกที่จะเข้ามาคุกคามองค์กรของคุณได้อย่างไรบ้างนะครับ อันที่สามครับ weakness ครับ เอาไปจับคู่กับ opportunity ลองดูนะครับว่า opportunity เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะมาลด weakness ของคุณได้มากลบ weakness ของคุณในจุดใดได้บ้าง อันสุดท้ายครับ weakness กับ threat นะครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ว่าคุณจะหลีกหนีหลีกเลี่ยงจากอะไรก็ตามที่คุณจะทำในสิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนของคุณ และมันก็เป็นภัยคุกคามจากภายนอกด้วยนะครับ ก็โดยรวมนะครับ สี่ ข้อนี้ก็จะทำให้คุณคิดต่อยอดไปถึงกลยุทธ์ขององค์กรที่จะเดินหน้าไปต่อไปได้นะครับ ก็คอยติดตามกันใน episode หน้านะครับ ผมจะเอาแนวคิดวิธีการคิดแผนกลยุทธ์ในแบบฉบับของอาลีบาบานะครับ ลองมาเปรียบเทียบกับแนวคิดของฝั่งตะวันตกกันดูซิว่ามีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่หลายองค์กรหลายบริษัทนะครับ ก็ต้องรับมือกับวิกฤตนะครับ ลองดูนะครับ ลองคิดนั่งนิ่งๆ แล้วลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้คุณสามารถที่จะเดินหน้าองค์กรของคุณปรับเปลี่ยนขององค์กรของคุณไปอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็อย่าลืมกด follow กด subscribe StartWithWai Podcast ในทุกๆช่องทางนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.